สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนมื่อนี้กับพ่อพ่อยานิวเกาละจ้าพี่น้องจ๋ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ครูชินจังแล้วก็น้องซีแกรมเนาะพี่น้องก็คือว่าล่าสุดเมื่อวานนี่ มีข่าวประเด็นนั่นดราม่าเรื่องอันชุดน้องซีแกรมพี่น้องอันครูชินจังแล้วก็ออกมาโพสต์แบบนี้แหละพี่น้องจ๋าแล้วก็โพสต์ว่า ทุกคำติชมเก็บมาเป็นแรงผลักดันนะลูกหนูเก่งแล้วอะไรที่ผิดพลาดก็แก้ไขและปรับปรุงครูและพ่อบิ๊กยังเป็นกำลังใจให้หนูเสมอคนเก่งของพ่อสันละวานพี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องซีแกรมเนาะพี่น้อง บอสบิ๊กแล้วก็วานแล้วก็ไล่สดแล้วก็วานเห็นคนติชมมาหลายแล้วก็ขอโทษเพราะวาน แล้วก็ยุ่งหลายอย่างหลายแนวแล้ววานน่ะน้องก็ไปอั่นเอาชุดรัฐบาลพอสิเข้ามาก็ เพิ่นก็มีความรู้สึกว่าชุดบ่โอเคอยู่แต่ว่ามันเห็นบ่ทันแล้วน่ะนะพี่น้องแล้วก็ ก็รับน้อมรับเอามาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็บ่ว่าหยังดอกหลังจากอันเสร็จแล้วแล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มแล้วก็บอกว่า ซีแกรมลุชุดไม่ผ่านนะลูกแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขดอกแล้วก็ขอโทษพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่นั่นแล้วก็เอะอยู่สั่นแล้วว่าบ่แม่นว่าแล้วบ่นั่นแต่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามา ให้กำลังใจน้องซีแกรมเนาะพี่น้องแล้วก็พูดเพิ่นก็ว่า ตีได้แต่อย่าตีแห้งหลายน้องอายุซ้ำนี่เองหนูโตนกับแม่นเนาะพี่น้องจ๋าน้องก็ยังน้อยๆอยู่พี่น้องกำลังใจนะครับน้องแกรมผิดพลาดก็แก้ไขครับหนูอย่ายอมแพ้นะครับหนูต้องไปให้ถึงฝันนะครับคนเก่งแม่นเนาะพี่น้องจ๋าปลาทูน้อยเก่งมากแล้วลูกอายุแค่นี้จะอะไรนักหนานะลูกสู้ๆเด้อจ้าสั่นพี่น้องใจ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจน้องซีแกรมเนาะพี่น้อง อีกท่านนี่ก็ว่า เอาจริงชุดน้องก็ไม่เสียหายอะไรมากแต่เราก็ ต้องน้อมรับคำติชมปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะรักนะคะซีแกรมไม่ต้องเครียดนะลูกแม่นเนาะพี่น้องจ้า ไม่เป็นไรนะคะลูกส่วนใหญ่ก็แนะนำด้วยเหตุผลทั้งนั้นส่วนเล็กน้อยก็ปล่อยผ่านจ้าแม่นพี่น้องจ้า ไม่ต้องน้อยนะครับซีแกรมคนเก่งไม่เป็นไรผิดเป็นครูหนูยังเล็กเดินหน้าต่อ ด้วยความมั่นใจเก่งๆอยู่แล้วลูกรักนะคะ ทำดีที่สุดแล้วครับแต่ไม่ถูกใจคนบางคนเท่านั้นแหละครับไม่เป็นไรปรับปรุงแก้ไขผิดก็น้อมรับจ้า เก่งอยู่แล้วครับรักมากขึ้นทุกวันคนเก่งผิดพลาดปรับปรุงแก้ไขไม่มีใคร perfect หรอกจ้าแม่นพี่น้องจ้าทุกคนกับผิดพลาดแก้ไขคือกันนะพี่น้อง น้องก็ไม่ผิดอะไรมากนะครับแต่เป็นบางส่วนส่วนตัวผมมองว่าเป็นลุคการแต่งตัว สบายสบายน่ารักใสตามวัยความน่ารักของน้องค่ะแม่นพี่น้องจ้าจังใดกะเป็นกำลังใจให้น้องซีแกรมเด้อพี่น้องจ้า ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้น้องซีแกรมครูชินจังแล้วก็บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย thank you.